ต่อไปราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกันว่าการเงิน การงานไหว ความรักนะคะสำหรับคนที่เกิด ราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรามาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินตอนนี้ให้ระวังการสูญเสียเงินก้อนใหญ่ นะคะ จากที่ต้องไปจ่ายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ จะเสียเงินก้อนใหญ่ นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงให้ระวังการสูญเสียคนเป็นที่รักนะคะ ต่อไป สำหรับราศี พฤษภนะคะ เกี่ยวกับ การงานนะคะ การงานตอนนี้ค่อนข้างไม่ค่อยโอเค ระวังการถูกหลอกลวง หรือชักชวนไปในสิ่งที่ไม่ดี นะคะ เรื่องงานตอนนี้ ถ้าเราไม่ไหว ก็ออกมาพักผ่อนก่อนลูก แต่ถ้ายังไหวอยู่ก็ทนทนไป เพราะว่าตอนนี้เรื่องงานไม่ค่อยโอเคเลย นะคะ จะมีปัญหาที่ทำให้เราต้องเครียดและกลุ้มใจเกี่ยวกับงาน นะคะ ตอนนี้งานไม่ดีเลยนะลูก แล้วก็รวมถึงความรักนะคะ ความรักตอนนี้มันเหมือน มันเหมือนเส้นขนานระหว่างความรักตอนนี้ของหนูนะคะ คนรักไม่เหมือนเดิม คำพูดกับการกระทำของเขาสวนทางกัน มันทำให้หนูทุกวันนี้ที่หนูเป็นคือเหมือนการหลอกตัวเอง ว่าเขายังรักหนูอยู่ หนูยังรอเขาอยู่ เขายังเหมือนเดิมอยู่ แต่จริงๆรู้อยู่ในแก่ใจว่าเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว หนูก็จะบอกว่ามาทำไมเขาไม่ไป เขาไม่ไปหรือหนูไม่ไปลูก เพราะหนูรักหนูเลยทน แต่ถามว่าบทสรุปเป็นยังไง แม่มองว่าเขาก็ไป ถ้าอย่างนั้นทำไมหนูไม่กลับมารักตัวเองลูก เสียใจให้อภัยมากี่รอบแล้วลูก สำหรับความรักที่มันไม่สมหวัง ไม่ใช่ว่ามันจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ เข้าใจไหมคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่ก็ รอยยิ้มหวานๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาพิสูจน์รักแท้ให้หนูนะคะลูก สำหรับคนที่เกิดราศีนี้นะคะลูก แม่อยากเตือนอะไรนิดนึงที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนูไปนั่งคิดพิจารณาดีๆนะคะ ว่าตัวหนูอะ ไปผิดสัจจะอะไรไหมไหม บนบานศาลกล่าวอะไรแล้วยังไม่ได้ไปแก้ไหม หรือหนูมีอะไรที่เกี่ยวกับการทำแท้งไหม เพราะแม่รู้สึกว่า หนูมีอะไรบางอย่างที่ทำให้หนูฉุดรั้งหนูทั้งเรื่องความรักและก็งาน นะคะ การงานการเงินความรักของหนู เป็นเหมือน วงกลม ความรักก็วนอยู่ที่เดิม การงานก็วนอยู่ที่เดิม การเงินก็วนอยู่ที่เดิม จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลง บทจะได้ก็ไม่ได้ บทจะเสียก็เสียเลย นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงหนูผิดสัจจวาจา ผิดกับสิ่งที่มองไม่เห็น นะคะ สำหรับไพ่ใครที่ได้ไพ่เซตนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้แม่อยากให้หนูเช็คดวงนะ ว่าหนูติดอะไร ติดขัดอะไร หนูต้องแก้ไขอะไร นะ ไม่อย่างนั้นชีวิตหนูก็จะอยู่อย่างเงี้ย ไม่เป็นที่รัก ไม่ประสบความสำเร็จ วนเวียนแต่คนที่ ไม่หวังดี นะคะ สำหรับใครที่เกิดราศีพฤษภนะคะ แม่แนะนำว่าให้เช็คดวงนิดนึง แต่สำหรับใครที่ถามแม่หนูอยากเสริมเรื่องอะไรนะคะ อันเนี้ย อยากให้ทำทุกวัน เดือนพฤศจิกาทั้งเดือน เราสวดมนต์ไม่ทุกเช้าก็ทุกเย็นนะคะ ทำทุกวันนะ ถ้าเราทำไม่ได้สวดไม่เป็นนะโมสามจบก็ได้ พอตื่นนอนมาเด้งมาปุ๊บ สวดเลยค่ะ นะโมตัสสะสามจบนี่แหละ แต่ขอให้จิตนิ่งๆนะ ทำทุกวันพฤศจิกาทั้งเดือนนะคะ ให้ทำทุกวัน แล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่เข้ามาช่วยคุณในเวลาที่คุณ เกิดอุบัติเหตุจริงๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาช่วย แต่ลองไปดูนะว่าอะไรที่เรายังไม่ได้ไปแก้ มันเป็นการ มาทวงถามเกี่ยวกับสัจจะวาจานะลูก เนาะ สำหรับประจำราศีพฤษภนะคะลูก